บ่มาเห็นว่าเพิ่น ฮะ นี่ เอ้ย ป่าบักแตงงามแฮง ของอยากของกินบ่จักอึด ฮะ เออ กล้วยหยังล่ะนี่ คือดำมาแท้ แกะเอาแต่ละยายเล็ก ฮะ
เก็บ
เก็บแต่ละ
พริกหัวสุกหัว
เจ้าสิเอาไปเฮ็ดหยัง เจ้าสิเอาไปหว่านบ่
ไปหว่านในมัน
อาซั่น หว่านคือดินเจ้าหั่น มันเพราะหว่านอยู่ อันนี้อ่ะ ซ่าบ่ เอาแม่ เอาไป ซ่าบ่ ในแม่นแม่นนี่
กล้วยลองกล้วย กล้วย
อันนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนไป สุกบ่ ของอยากของกินไปหลายแฮงเนาะ หืม เขาบ่จับดอก ฟรีเสรีแล้ว
เอาไปปลูกกันในมัน
เอาไปปลูกหรือเอาไปเป่า
ยังเข้าเศร้าเหรอบ่อย่าง
เก็บเอาจ้ะล่ะ เก็บเอาไปกินเดี๋ยวนี้ล่ะ
หามาก็เห็นอันนี้นะ
ยายเล็ก เอาไปหว่านเอา เป็นตาออนซอนนะ อันนี้ โอ้ โอ้ หักละบาด
หักบ่เขียวเด้อ เอาในไปปลูกก่อนนะ